สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อมื้อนี้มาถ่ายคลิปตอนแลงก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงพรุ่งนี้ทุกคนไปเวียงจันทน์เนาะสาวบ้านนอกจะเข้าเวียงจันทน์อีกแล้วจ้ะทุกคน เนื่องจากว่ามื้อวานนี้ โอ้กับบ่มื้อวานแหละเนาะมื้อก่อนหันเอื้อยโทรมาบอกว่าเพิ่นหันเจ็บท้อง เจ็บแบบเจ็บหนักคือแบบ คือใจสิขาดเลยนะทุกคนเนาะอันนี้น้องลี่ก็ บ่ฮู้สิอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังจังได๋เพิ่นว่าเจ็บแท้เจ็บว่าเจ็บจน เกิดมาบ่เคยเจ็บสัมพันธ์จักเทื่อว่าซั่นทุกคน แต่ว่าอ่าบ่ได้ไปโรงหมอ เพิ่นก็ ดีไข้ขึ้นแล้วตอนนี้เนาะน้องลี่ก็เลยว่าสิเดินทางเข้าไปเวียงจันทน์ไปหาเอื้อยก่อนและ เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายว่าทำไมน้องรจนาไม่ลงคลิปเลยว่าซั่น เนาะก็คือเพิ่น อ่าติดธุระค่ะหลานได้เพิ่นได้เลี้ยงหลานแบบเต็มโตแล้วสินะทุกคน ลูกอายไปอยู่นำเพิ่นเนาะอายเพิ่นอ่า ไปเฮ็ดงาน แล้วน้องลี่ก็จะไปซื้อโทรศัพท์ของน้องลี่น้ำเนาะไปเทื่อนี้น่ะ เนื่องจากว่าเก็บออมอันสุดฤทธิ์มาตั้งแต่ห้าสี่ห้าเดือนก่อนแล้วทุกคนเนาะก็คือได้เงินมาแล้วก็อ่าเก็บออม ได้เงินจาก YouTube มาแล้วก็เก็บออมไว้เพื่อจะอ่าไปซื้อโทรศัพท์ เพราะว่าน้องลี่ก็อ่าบ่มีโทรศัพท์แล้วใช้โทรศัพท์หลานมา เนื่องจากว่าตอนน้องลี่ไปเชียงขวางตั้งแต่ปี ปีโอ้ย ปีนี้แหละ แต่ว่าโดนละ เออปีสองพันสอง เนาะทุกคนเนาะปลายปีสองพันสองแล้วทีนี้โทรศัพท์มันตกพื้นแล้วก็เลยว่าหน้าจอดับทีนี้เปลี่ยนจอมาแล้วมันก็ สัมผัสบ่ได้นู่นนั่นนี่หลายอย่างแล้วก็เลยว่าได้ใช้โทรศัพท์หลานในการตัดคลิปแทนประมาณห้าเดือนนี้แล้วทุกคนแล้วก็เลยว่า ตัดสินใจสิไปซื้อโทรศัพท์แล้วเนาะทุกคนเนาะโอเคน้องลี่สิไปซื้อรุ่นใด พี เอฟ ซี ถ้าติดตามคลิปต่อไปน้องลี่ถ้าบอกเดี๋ยวสิบ่เซอร์ไพรส์เนาะ น้องลี่ก็ได้ซักเครื่องซักของ ไว้แล้วทุกคนยังบ่ฮู้ว่าสิได้อยู่จักมื้อแล้วก็มื้อใดสิได้กลับยังบ่มีคำตอบเทื่อเด้อทุกคนเด้อตอนนี้ซักเครื่องไว้แล้วก็สิเก็บเครื่อง เตรียมไว้แล้วมื้อนี้แม่ก็ได้ไปหาหน่อหาหน่อไฟไหม้เตรียมไว้ให้น้องลี่ไปให้เอื้อยมื้ออื่นเด้อทุกคนเด้อเนาะ แล้วก็เพิ่นก็สั่งมาว่าเอามะพร้าวไปเด้อว่าซั่นมีมะพร้าวมีมะพร้าวอยู่หันสองหน่วยน้องลี่สิเอาไป เนาะทุกคนเนาะโอเค มื้อนี้มา อ่านทาย พี เอฟ ซี เบิ้งเด้อก่อนที่น้องลี่จะไปเวียงจันทน์เดี๋ยวเรามาเจอกันมื้ออื่นตอนเดินทางกันเลยเนาะไปเที่ยว สิบเอ็ดโมงเนาะทุกคนเนาะรอรถจากมาจากไซสมบูรณ์หรือว่ารถเขต เพื่อจะได้ไปลงอยู่อ่าคิวรถสายเหนือเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันมื้ออื่นเดี๋ยวน้องลี่ขอตัวห้างเครื่องเตรียมเครื่องไว้ให้เอื้อยก่อนเนาะทุกคนเนาะ
Two thousand years later.
สบายดีสบายดี เอฟ ซี อีกเทื่อนึงเด้อมื้อนี้แม่นอ่าเป็นมื้อเป็นตอนเช้าที่น้องลี่กำลังจะเดินทางเข้าเวียงจันทน์แล้วทุกคนตอนนี้แม่บางกำลังอันเตรียมเครื่องไว้ไปต้อนลูกสาว <laughs> มีอันเด้อเด้
อืมมะพร้าวกับน้อง
มะพร้าว
น้อง
มะพร้าวแล้วก็นอ นอก็เอาอยู่นี่แหละหน้าเฮือนนี่เลย อยู่หลังบ้านเลย อันนี้เป็นนอดิบที่หาก็เอามื้อนี้แต่ว่าแม่บางหันมีนอแด้ มีนอน้อยๆนอไฟไหม้แด้ที่ต้มแล้วอยู่ตู้เย็น ปาสิออกเมื่อแล้วสิสิเอาฮะ
มันสิได้บ่เนาะ สิบ่ขาดนำทางของเปาเนี่ย
บ่คาดดอก เอานอนี้คือบ่เอาซั่น
โอ้ยเอาอันเดียวนี้
ก็เอารถละบ่ก็งามปานนั้น มีนออันนี้ละกันมีนอน้อย
สิเด้ออันนี้
มะพร้าวก็เอาอยู่นี่เลยทุกคนนี่เอาอยู่หน้าเหือนี่เลย มื้อนี้ก็คืออากาศดีบ่ฮ้อนหลายทุกคนเพราะว่าฝนตกหนักเลยเมื่อคืนนี้ เนาะ แม่สิเอานอใส่นออัน นอไฟไหม้ฮั่นต้องได้เอาใส่ติ่งน้ำก้อนไปเพราะว่า แม่หาว่าตั้งแต่มื้อวานนี้ส่วนน้องลี่สิไปฮอดคิวรถสายเหนือหรือว่าไปฮอดเวียงจันทน์คิวรถสายเหนือฮั่นมันใกล้กับอ่าเฮือนของเอื้อยก็เลยว่า ไปลงอยู่พุ่นเลยมาฮับจึงบ่ยากสินะทุกคนเนาะ กะออกจากพีประมาณสิบสองโมงไปฮอดพุ่นกับประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งพุ่นแหละทุกคนเนาะตอนนี้น้องลี่กำลังเตรียมสิออกไปละ อยู่ในนี่ก็คือ นอนอไฟไหม้ที่ต้มไว้เรียบร้อยแล้วถ้าบ่ต้มหันมันสิอันนั้นว่าซั่น ใช่นี่ได้ปะ
ตกนะ
ใส่สิเด้อซั่น
นี่บ่ หรือว่าเฮ็ดในนี้เอาบ่
อืม
บ่น่ะ
อึ๊บ ประตูพัดอัดซ้ำเนาะ เปิดประตู ไป ประตูเลื่อนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันยูคิวเนาะถ้าเบิ้งรถเพิ่นสิมาจากโมง เปิดแล้วก็ต้องได้อัดพร้อม ตอนนี้แม่น หนึ่งโมงหรือว่าเที่ยงแล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะ ออกจากล้องชานมาฮอดป่าไร่แล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังจอดให้ผู้โดยสารกินข้าวอยู่ร้านอาหารอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นหันออกมาตั้งแต่ไซสมบูรณ์พุ่นตั้งแต่เช้าพุ่นทุกคนเพิ่นก็เลยว่าจอดกินข้าวแต่ว่าน้องลี่บ่ได้กิน แต่ว่าซื้อมาเกียงกับน้ำกินเพราะว่าเมารถตอนตอนออกมาจากล้องชานฮะแม่นรถเต็มได้นั่งตั้งเสริมก็เลยว่าเมาอยากนอนก็บ่ได้นอนฮะนะกินกินยาดีเมารถแด่แล้วก็เลยว่าเมารถแห้งกินแห้งตื้มเมาซ้ำทุกคน ผู้ใดมากะอย่าลืมมาแว่เด้อทุกคนเด้อเพิ่นก็มีร้านอาหารให้กินข้าวอยู่นี่แต่ก่อนร้านเพิ่นบ่มีแต่ว่าเพิ่นหากะสร้างเนาะ แยกไปพุ่นก็จะเป็น ไปทางบริคำไซและได้ทุกคนเฮ้ผู้ใดสิมาล้องชานเป็นแยกอยู่บ่อนนี้ได้ทุกคน มันจะมีทางแยกเพิ่นเอิญเพิ่นน่าจะเอิญว่าแยกอ่าป่าไร่เนาะ แยกไปพุ่นก็จะเป็นไปบริคำไซแล้วลาเข้ามานี่ก็จะไปล้องชานไปไซสมบูรณ์
มีสิลงบ้านให้เลยข้ามมาให้ คือข้ามมันก็ยังบัตรเสียอยู่นะ
ตอนนี้ขึ้นรถละเชียงน้อยขึ้นรถก็อ้ออะไรทุกคน
มึงเราเรียแล้วมึงเรา
แต่ว่าโซเฟอร์เพิ่นยังกินข้าวบ่แล้ว ไข่แด้ขี่มาฮอดป้าไร่นี้แล้วมีคนลงเฮาก็เลยว่า บ่ได้นั่งตั้งเสริม
เบิ่งเป็นเป็นอะไรแล้วมาแล้วแล้วก็
โอ้ทุกคน หลังจากออกมาจากบ่อนกินข้าวทางเส้นนี้เพิ่นสร้างแล้วแล้วทุกคน ซึ่งแต่ก่อนที่น้องลี่เคยถ่ายให้เบิ่งแม่นเพิ่นกำลังสร้างตอนนี้สร้างเรียบร้อยแล้วเด้อ ทางดีแล้ววันนี้นะ ผู้ใดอยากมาล้องชานก็มาได้เลยเด้อทางดีแล้ว แต่ว่าทางเข้าไปในล้องชานแท้ๆแม่นยังเป็นทางแดงอยู่บางบ่อน
Two thousand years later.
ตอนนี้มาฮอดเวียงจันทน์แล้วเด้อทุกคนเด้อเอื้อยหากะอันไปฮับมาจากคิว เดี๋ยวสิมาให้เอื้อยเบิ่งของฝากมาจากบ้าน <laughs>
สบายดีสบายดีทุกคนเอาให้ไปเกือบเดือนแล้วดิ
โอ้ย เอฟ ซี ลงคลิปเลย เอฟ ซี ก็ถามทำไมน้องรจนาไม่ลงคลิปเลยขึ้นมา
เมื่อเดือนพี่แหละทุกคนเมื่อเดือนเมื่อเดือนห้าพี่แหละ จึงสิได้เริ่มลงคลิปใหม่
ก่อนว่าเอื้อยสิบ่ได้ลงคลิปนั่นก็คือเด้ทุกคนค่ะเอาผู้นี้แหละ
ขาล้าน
ค่ะหลาน
ช่วงนี้บ่สบายแด่ช่วง
อืม เอาเบิ่งของฝากจากแม่บาง
นี้เนาะบักม่วงสุกแล้วนี่
บ่ฮู้อีแม่เอามาเออเริ่มเพิ่มแล้ว
ม่วงหันได้ตัดวะนี่
กินพอดีแซ่บ
บ่แม่นมักม่วงเนี่ยเขาซื้อกินส้มมาบ่คือเนาะ
เออแม่นละบ่
แต่บ่ได้เคยกินสุกฮะ
มันคาดเลูก มันตกจากฝั่งมันขาดเองแม่
เออ เราเป็นเป็นลานนะหน่อต้ม
อันนี้เป็นนอกไฟไหม้ทุกคน
อันนี้ หน่อไฟไหม้ช่วงนี้คือสิออกหลายอยู่เพราะว่าฝนตกเนาะ
เลขนี้
อืม
เออตัวแอล
อืม
เลขเนี่ย
อันนี้หน่อต้มอยู่เหือนนะติอันนี้
อืมอันนี้นอกอยู่เหือน
ออกอยู่ว่าอยู่เหือนก็ได้
เริ่มออกแล้ว
เห็นแม่บางว่ามีหน่อดิบแดงนี่
อืม
มะพร้าวสามหน่วย มะพร้าวที่ก็แพงแพงหน่วยหนึ่งสิบห้าสาวบาท อันนี้น่าจะเป็นหน่ออยู่เหือนอันนี้นะ
อืม
หน่ออันนี้ที่แรกแซ่บ คนแกงนะ
เออ
แมลงสิแกงก่อน
แกงเลยเพราะว่าเอาไว้โดนมันก็สิบูดแล้ว
อืม
ต้มไว้ตั้งแต่มื้อวานตอนสวย
แล้วก็มีมะพร้าว มะพร้าวเตี้ยอยู่เหือนอ้าแตก
โอ้บ่แม่นบูดซะวะ
บ่บูดดอกน้ำมันพันเฮียที่บ่เนาะ
นี่ก็เหี่ยออกมาแล้วติ
เฮียฮักบ่หมดติ มันบางดิปอกเปลือกบาง
อืม ต้นนั้นหน่วยใหญ่หันเปลือกบางต้นน้อยๆแล้วเปลือกหนาแท้หนาว่าหน่วยเท่ากำปั้นหนึ่ง นี่เด้อทุกคนเด้อ เอาลงคลิปนี้ไป เอฟ ซี ก็สิหายคิดถึงแล้วเนาะ
ลืมมันละ
หมดเดือนห้าพี่เด้อทุกคน ยังอีกสองสามมื้อก็หมดแล้วเนาะ
อืม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะยี่สิบห้าวะยี่สิบสี่วะ
ซาซี่
วันที่ เออ
อืม
สะท้อนแสงนี่คือว่าคร่าวๆได้ว่า
อืม
<laughs> ประมาณอีกหมดอีกทิศนึงแหละบางทีก็สิเริ่มลงคลิปแล้วเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งน้ำล้านแด่แล้วสิถ่ายคลิปบ่ได้ไปทางใดไปก็กระเทินแล้วก็ฟ้าวมานะทุกคน แล้วก็หมดเดือนห้านี่ก็สิเริ่มลงคลิปละคลิปตั้งแต่ปีใหม่พุ่นนะ <laughs> ยังไม่ได้เอาลงแล้วก็คลิปตั้งแต่เดือนน้องนิ่งมันก็ยังมีอีกเลยนะ
อืม
<laughs> แต่ว่าสองสามเดือนแล้วเนาะ อันนี้จะลงมาเดือนอื่นปะ
จักมือหือพุ่นแหละ
เออ
ประมาณนี้เลยเด้อทุกคนเด้อเนาะโอเค
ประมาณนี้
พี เอฟ ซี ก็ถามตลอดอันน้องรจนาเลิกทำ YouTube หรือยังน้องลีก็ตอบไปเพิ่นคาหลานแล้วก็ช่วงนี้ก็บ่สบายแด้เนาะแม่บางก็เป็นห่วงแฮงเพิ่นโทรไปบอกว่าเป็นเด้อก็
เจ็บท้อง
มื้อนั้นเจ็บท้อง
เจ็บเสียบอยู่มองสะบือนี่แหละทุกคนนอนที่นอนก็นอนบ่ได้นั่งก็นั่งบ่ได้เจ็บมาแบบคล้ายๆแบบเจ็บวืบแบบนี้นะเจ็บมาบัดเดยวละลอยต้นโตหายใจบ่ติดบ่คัดคือคนใกล้สิหมดลมหายใจเลยทุกคน
อืม อืม
นอนพักประมาณ ชั่วโมงปลายนี่แหละแล้วเอาไข้แล้วก็บ่ได้ไปโรงหมอ
อืม
ป้าฮู้เลยว่าคนสิตายเป็นจั่งใด <laughs> เป็นจั่งซั้นแหละ
เป็นเด้อเด้อ
มันคือใจสิหมด
หายใจบ่ออกว่ะ
มันก็ออกแต่ว่ามันใกล้ๆสิหมดลมหายใจแบบเมื่อยไปเลยสินะ
อืม
อันเคยเป็นเทื่อหนึ่งตอนนั้นได้ไปโรงหมอตอนนั้นนะถ้าเจ็บคนละแบบเจ็บลำไส้
เทื่อ เทื่อนี้บ่ได้ไปติ
อือ
แล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นเด้อ เออ
น่าจะเป็นลำไส้เพราะว่ามักอันขับถ่ายยากเลย
อืม อืม
ลำไส้แก่
ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวบางทีน้องลี่มาแล้วไปหันไปนี่ก็สิได้ถ่ายคลิปแล้วเอื้อยก็ได้เนาะ
ๆอืม สิได้ถ่ายคลิปลงละ
อืม
เสียวคลิปปัจจุบันลงก่อนบัดนี้นะ
อืม <laughs> ตัวนั้นเอาลืม เอฟ ซี ก็บ่ฮู้สิปะติดปะต้อละโดนโพดละ
เออ เดาเอา เอฟซี
เออ
ได้
โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อจะได้น้องรจนาน้องซานก็ยังบ่ได้เลิกเฮ็ด YouTube เลยทุกคนเด้อเนาะ
ยังยังอยู่แต่ว่าสุดนี้นานเอาลงหลายจะว่าเกือบเดือน
อืม
ว่าเดือนนึงเลยซะเดือน
ขนาดเอาลงละ เอฟ ซี ก็บ่
เอฟ ซี ก็ลืม
บ่เอฟ ซี ก็บ่อยากเบิ่งปานเด้อก็เนาะ
อืม
ก็คืออันเฮาติดตามซองอื่นแล้วเพิ่นท้าเฮาท้าเพิ่นลงคลิปเพิ่นบ่ลงเฮาก็ยังอยากเบิ่งเสียทุกคน
เอฟซี แม่นแหละ
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากไปติดตามซองน้องรจนาลองสาดเด้อเพิ่นยังเฮ็ดอยู่เด้อทุกคนเด้อ